นี่นะครับ อัปเดต ไอ ดี สายฟรี ปัจจุบันก็เป็นแบบนี้เผื่อใครมาไม่ทันก็จะได้มีมีมีใครเซโดมานะแลกแลกนาล็อก After Daybreak มีคาโนกูนะแลกมาจาก Grassroot Grassroot Great นะชื่อก็อ่านยากนะวันนี้เนี่ย ตัวที่คาดว่าน่าจะได้เสริมเนี่ย เอาจริงตอนแรกผมลังเลนะอ่ะเป็นคนดูคนดูจะเอาใครดีอะ TOTTI หรืออิเนสตาอิเนสตานะมีโอกาสที่ โอ วี อาร์ จะเพิ่มเยอะมากกว่า TOTTI นะครับผม ด้วยความที่ มันอิง Live โอ วี อาร์ ตาม เอฟ ซี Barcelona เนาะแต่ว่าความน่าเล่นเนี่ยมันมันดันมาตกอยู่ที่ TOTTI อะครับผม ความเร็ว ร้อยสิบสี่ ยิง ร้อยยี่ จ่าย ร้อยสิบห้า เลี้ยง ร้อยยี่ ส่วนสูง ร้อยแปดสิบกำลังดีซ้าย ห้า ขวา ห้า ใส่เลยแล้วกันครับผม เออ อันนี้เลือกใช่ไหม เลือกนะ โบ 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 TOTTI ครับ CookieLand Shop รับเติมเกม FC Mobile เติมง่าย เติมไว ใส่ใจทุก ไอ ดี การันตีความปลอดภัย เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แถมยังมีเกมหลากหลายให้เลือกเติม อย่าลืมนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สาเหตุที่ผมเอา TOTTI เอาจริงๆคือยังไงผมก็เลือก TOTTI แล้วเนี่ย แต่สาเหตุที่ผมเอา TOTTI เนี่ยคือผมอยากเล่นแผนใน นี่ อยากเล่นแผนนี้ แล้วก็ TOTTI ยืนตรงนี้ ผมมองว่าเป็นแผนเป็นแผนที่ดีเพราะก่อนหน้านี้เราเล่น เออเขาเรียกอะไรอะ ซี ดี เอ็ม ตัวเดียวมาโดยตลอด คาโนกูกับอ่าพอสโคคือเกมรับมันไม่ได้แบบเฟี้ยวขนาดนั้นนะ เออ มันไม่ได้แบบว่าครบเครื่องขนาดนั้นนะ มันก็เลยทำให้แบบมีหลุดๆรั่วๆบ้างอะรอบล่าสุดที่เราเล่นกันนะ ผมก็เลยมีความคิดว่าเออ เอา TOTTI มาแล้วยืนเป็นแบบ สี่ สอง สอง ไปเลย นะครับผมเฮอร์นันเดสกับเชฟเจนโก้ก็จะได้ยืนหน้าคู่ไป นะเออส่วนคาโนกูก็อ่าถูๆได้ไถไป ยังไม่มีแบบตัวที่ยืน ซี ดี เอ็ม ได้ก็เอายืนไปก่อนนะ นี่ครับผมค่าพลัง TOTTI เม็ดส้มเทรนสามสิบนะ นี่ ร้อยสี่สามร้อยหกสี่ ร้อยสี่สองร้อยหกสิบร้อยหนึ่ง โอ วี อาร์ ยังไม่ขยับไปไหนอ่ะมันดูเหมือนจะ ดูเหมือนจะเอ่อตันๆอยู่นะสำหรับ ไอ ดี สายฟรีนะ เพราะว่า Ragnarok After Daybreak คือมันก็ มันก็ได้ตัว สอง ตัว ร้อยสิบเอ็ด อ่ะมันก็เลยทำให้ โอ วี อาร์ ร้อยสิบสาม เต็มที่ก็น่าจะ ร้อยสิบสี่ นะ ถ้าหาตำแหน่งลงได้ครบทุกคนนะนะเออแต่หลักๆผมติดอยู่ที่ อาร์ บี ซึ่ง อาร์ บี ตอนนี้ผมรอซาเนติอยู่ ไม่ใช่ซาเนติ ผมรอซัมบอสอยู่ ถ้าได้ซัมบอสมาก็น่าจะ ร้อยสิบสี่ นะครับผม นี่ แต่น่าจะอีกนานมีแค่ สามหมื่นห้าพัน แต้มเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็มาชมฟอร์ม TOTTI ไปก่อนนะ ทำคลิปรีวิวเมสซี่หน่อยรอดูครับรอดูวันอาทิตย์ ให้เดาว่า วันอาทิตย์เมสซี่ลงคลิปอะไรนะ ให้เดานะให้เดาเฉยแต่มีแล้ววันอาทิตย์จะเป็นคลิปเมสซี่นะ spoil ไว้ก่อนนะครับ อ่า ขอ TOTTI power shot เป้งๆสักทีหนึ่ง เฟี้ยวเลย แต่ดูจากทรงแล้วไหวอยู่ความความเร็วความคล่องแต่สำรองต้องมีครับไม่งั้นนี่คือไม่ไม่ได้นักเตะมันไม่ใช่ว่าจะแดงแล้วเล่นไม่ได้นะคือมันเล่นยากตั้งแต่เหลืองนะครับ เอาจริงๆเนี่ย โอ้โหหายครับหายอุ้ย โอ้หายครับผม แบกไปก่อนโอ้โห ดอนเซฟดีขนาดนี้ปารีสยังไม่เอามึงเหรอ เว้ยเกวโรดีเอา TOTTI TOTTI โอ้ยอันนี้ก็เลี้ยงทื่อเกิน ลงเลยครับ ไหวปะเนี่ยดีอาร์ตเม็ดม่วงกู ดวลกับดวลกับดวลกับ ดูดิ จากจะได้กลายเป็นโดน โอเค ทานครับ สับวิ่งไปเลย TOTTI TOTTI มาลูก TOTTI แซงฮุยเซน TOTTI เอาแซงนะแซงอยู่นะแซงนะเลนเช็คอีกหนึ่งทีแล้วค่อยปั่นอู้หู นิดเดียวลูก นิดเดียวครับ TOTTI โอ้โหจานฟาวดิ โอ้โหจานแม่งเป่าเลยอ่ะ ไม่ได้หรอก TOTTI หมวน จ่าย สวย ต้องมาเออหนึ่งหนึ่งหกเก้า หนึ่งหนึ่งหกเก้า เดี๋ยวลำเลียงบอลไปเอาเฮอร์นันเดสโอ้โหมึงนี่ โอ้ยใจไม่ดีอีก โอเค เอาลูดอีก โอเคเอา เอาแปดเจ็ดแปดเจ็ด TOTTI ทำชิง ไหลโอ้โห กู เลโลเอาให้สองหนึ่งครับ ตำแหน่งต่อไปถ้ากูจะเปลี่ยนกูจะเปลี่ยนไอ้เฮอร์นันเดสนี่แหละสัตว์ TOTTI กูอยู่ไหนเนี่ย หรือเราเราลองเอา TOTTI หน้าเป้าแทนเฮอร์นันเดสไหม TOTTI หน้าเป้าแทนเฮอร์นันเดส อาจจะดีก็ได้นะเดี๋ยวกูเปลี่ยนเลย TOTTI หน้าเป้าสโค ซี เอ เอ็ม มึง หรือมึงเจอคัมภีร์ลับฉบับ TOTTI TOTTI หน้าเป้าว่ะซ้ายห้าขวาห้าได้หมดเนี่ยเดี๋ยวยืนตรงนี้ด้วย นะครับผมเอาไว้ปั่นซ้ายเชฟเชงโก้ปั่นขวานะครับผมนักเตะใหม่ถือว่ายังปรับตัวไม่ได้นะ เออถ้ายิงได้ก็น่าจะดีกว่ามาเตอุสกุนย่าดีกว่าเบนจามินเชสโก้นะครับผม มา เออคู่แข่งอุ้ยร้อยสิบเอ็ดก็ตึงอยู่นะมันมีฟอร์รันร่างเก่าด้วยเขาไม่ใช้แล้วเขาใช้ฟอร์รันร่างใหม่ นะครับ TOTTI หน้าเป้าว่ะ ผมว่าเฟี้ยวสัมผัสได้ มันมีความคล่องความเร็วประมาณนึง ที่จะพอฉีกกระชากกองหลังเอ้ยเจอ TOTTI เหมือนกันว่ะ แต่เราใส่ชุดโรม่าไง มันก็จะขลังกว่า ไอเวียส power shot เฮ้ยสลาตันเซฟมงทิ้งลูกอูป่า ตออ๋อ TOTTI มี skill ดูดบอล แล้ว TOTTI TOTTI วิ่งว่าว TOTTI วิ่งว่าว หูโอเว่นที่ว่าเร็วๆยังต้องแพ้ไม่แพ้นะครับผมเร็วจริงฟอรันฟอรันไม่เสร็จคาครับ มาลา TOTTI นี่ไงเอา นี่ไงเอายังได้อยู่ อ้าวละมึงอ้าวอุ้ยโอ้ยเชี่ย TOTTI จะเกิด โดนกองหลังคุมกำเนิดซะงั้นครับ โอ้โห คือบอลผ่านได้แต่คนห้ามผ่านครับแบบนี้โอ้แล้วกูใจเสียอีกละ โอเค อูจะได้สวนอยู่แล้วครับ โอ้โอเว่นแม่งเกมรับดีจังวะ อ่ะได้อยู่ นี่ไง สับไปเองเลย ม้วนแล้วขอแป้ง ของดี ไอ้เหี้ยท่าดีใจโคตรเท่ ของดี ซ้ายคมคม TOTTI มาแล้วว่า กองหน้าเอานะ ผมบอกเลยอิเนสตาทำได้อยู่แหละแต่แต่แต่จะยากทรงเนี้ย แต่ TOTTI เขามีพลังแฝงยิงไกลไง ยิงไกลดีไง TOTTI คือแบบว่าถ้า มา โอ วี อาร์ สูงๆเนี่ยน่าจะน่าสนใจอยู่นะครับ นี่ไงดูความเร็ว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 อือหือไม่ผ่านเบิร์นครับ เกือบเอาให้ แลนไหม ปั๊บ TOTTI หาช่อง อุ๊ย ได้อยู่ อุ้ยอย่าเสียบเลยนะเสียบ TOTTI นะ เสียบ TOTTI เอาหลงดิ เอาหลงดิแล้ว TOTTI ไอ้คมจริง คมจริงว่ะลูกแรกกูนึกว่ายิงเล่นยิงแบบคมเล่นๆครับ กูขอแค่มีโอกาสแล้วคมจริงครับ TOTTI ซ้ายห้าขวาห้าของแท้เอาอ๋อตอ TOTTI เขาออก TOTTI เขาออก เอ้ย นี่ไงคาโนกู แล้วหู TOTTI TOTTI เอาได้แบบนี้ไปดิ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 แล้วง้างซัดตรงนี้เลยครับผมโดนเชสนี่เซฟ อืมเกือบเกือบเกือบ คาฮาโนกู จี้ไปตรงนี้แล้วกัน แล้ว TOTTI โมงไม่ได้ ชาวตัน แล้วปั่นอือหือโอเค สองศูนย์ครับบาย TOTTI ลุ้นแฮตทริกว่ะตาท้ายว่ะ TOTTI หน้าเป้า TOTTI หน้าเป้าสะเดาเหลือเกิน โอเคเอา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  เอา <laughs> สองหนึ่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา TOTTI ออก โอ้โหเปลี่ยนไอไอเวนเฮอร์นันเดสมาแทน โอ้ตายแล้วอดแฮตทริกครับเอาเอาอีกอีกอีกสักตาดีกว่านะผมว่าอีกสักตาดีกว่า TOTTI นะ ฟอร์มกำลังมาฟอร์มกำลังมาเอ้ยรอบนี้เจอยาชินเลยนะโอ้ฟาเดอร์ซาครับฟาเดอร์ซา กูไปมองไงเป็นยาชินนะเนี่ยฟาเดอร์ซาเม็ดส้มเทนสามสิบนะมาดูว่า TOTTI จะเจาะได้เปล่า TOTTI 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 หน้าเป้าหาโอกาสยิง Come on เฮ้ย เฮ้ย ส่งดีเนี่ย เฮ้ยเอา และดูลายวิ่ง หาช่อง TOTTI แล้วสับอืมไม่สับไปเลยแต่ทำไมวะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ย ถ้าเข้าลูกนี้นี่กูขายจริงอะสลาตัน ไปแล้วไปแล้วชาวตันชาวตันเอาหน่อย อย่าน้อยหน้า คืนก่อน คาฮา TOTTI ทำชิ่งละ วิ่งมา ได้บอลด้วยครับ จ่ายก่อน คาโนกู TOTTI หาที่ว่าง TOTTI fake shot แล้วขวาคมๆไปก่อนครับ เปิดตำรา TOTTI อี พี หนึ่ง ใครเขาจับ TOTTI ไปเล่น ซี เอ็ม กัน <laughs> คือรูปร่างมัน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 ดีนะมันดีมันแบบว่ามัน มันมันบังมันพิง fake shot ได้เมื่อกี้นี้ถือว่าเฟี้ยวครับเจาะหน้าซาได้แล้วหนึ่งเพจอย่างนี้ข้ามฟากเลยครับผม เพจอย่างนี้ข้ามฟาก เข้ากลางหน่อยออกซ้ายมา ไม่มีความเร็วคืนกลับไปค่อยๆปั้น TOTTI หาช่อง แล้วแทงลูกนี้เอ้ย นี่ไง อู้แล้วซัด power shot ตรงนี้ไปเลย TOTTI นะเป้า โอ้โห โอ้โหเอ้ย มันของแท้ว่ะตัวนี้ มุมแคบๆครับ ยิงแสกหน้านาซาเข้าไป โอเคดีอาร์ตกองหลังโอเค ยังได้เป็นฟรีคิกครับเอาเขาได้เหรอ คาฮาลงไปช่วย โอ้โหเบนหรือ โอ้โหไหลมาลูกนี้ก็ต้องยอมโดนครับ สองหนึ่งครับ บายมัตเตอุส Team of the Season Star Pass ด้วยตัวนี้ จ่ายไปเลยกัน คืน TOTTI ก่อนทำชิ่งหน่อย นี่คาโนกูอุ TOTTI อุ TOTTI ออกมาปั้นเกมเอาไหลมาดีเอา โอ้โห TOTTI ปั้นเกม ไหลไปพื้นที่ว่าง ชาวตันครับจบลูกนี้ โอ้งงนะเมื่อกี้นี้งงกันนะกำลังจะด่า TOTTI เลยจ่ายเฮียอะไรวะอะไรเงี้ย <laughs> แต่จ่ายแล้วเราได้เปรียบอ่ะ เคฟเชนโก้สั่ง TOTTI วิ่งครับ ตอกมาอือหือถ้าบอลถึงสโคนี่บอกเลย เอา โอ้ตายแล้วโอเคพระเจ้าสวยลูก เอาเรื่องไอ้ TOTTI ไม่ต้องออก หาช่องกันแล้วครับ มาครับอืออย่างได้อยู่ครับสโค เอาสโคกูเหวอว่ะ จับบอลแล้วออกเลย กูจะไม่แฮตทริกจริงเหรอวะ TOTTI เฮ้ย <laughs> ถ้าเข้ามานี่เรียบร้อยนะ ถ้าเข้ามาเรียบร้อยนะบอกเลยนะโอ้โหเรียบร้อยครับ TOTTI ยิงไปอีกสองครับนัดนี้ฮะแต่ยังแฮตทริกไม่มานะพันแปดแต้มหาตัวแทนมาเตอุสร้อยเจ็ดยังไม่มีครับรอก่อนครับ รอก่อนเฮ้ยเดวิดเดเคอาร์ว่ะ มาดูว่า TOTTI จะถลุงได้เท่าไหร่ นี่ไงเอา ยิงเลยเปล่าอุ้ย skill อยู่ ยังไม่ยิง โอ้ skill อยู่ โอ้โห skill เยอะ ยังไม่ยิง skill อยู่ skill อยู่ เลี้ยงหลบอยู่โอ้โห โอ้กระดก <laughs> แล้วกองหลังกูก็แย่งไม่ได้เนาะ ทั้งทั้งที่นัวนัวเนียพัวพันอยู่ตรงนั้น มาครับ เอ้แล้วก็ดึงโยนครับลงเลยว่ะไอ้คนนี้ดูเหมือนจะเป็นงานเว้ย คนนี้ดูเหมือนจะเป็นงาน สับแล้วใส่ไปเลยแล้วกัน TOTTI เอาไปก่อนครับผม ไม่ต้องเลี้ยงเยอะ TOTTI จิ้มขาอีกแล้ว ของแท้ ของแท้เลยดอกนี้ สับนิดหน่อยแล้วฉีดด้วยซ้ายลูกนี้ครับ หลอดแดงด้วยนะเมื่อกี้นี้ถ้าเป็นเฮอร์นันเดสแม่งข้ามคานไปแล้ว โอ้เขาแบบว่าเป็น skiller ว่ะ skill เขา full จัดโอเค TOTTI วิ่งแล้วนะ TOTTI วิ่งแล้วนะ ยิงตรงนี้แม่งเข้าปะวะ โอเค โดนบล็อกครับโดนบล็อก เสร็จดีเอา มันจิ้มไม่โดนนะ ไปแล้วว่ะ skiller เอียดเค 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 เช็ดเคแล้วกูโดนด้วยไง <laughs> โอ้ เอ๊ะแม่งผิวจัด เดี๋ยวว่ากูกูสายเน้นคุณภาพ TOTTI ไม่ได้ โอ้ยเอา กูเน้นเกมไว เน้นเกมไวกูไม่เน้นเลี้ยง ไม่เน้นเลี้ยง เน้นเกมไวเน้นเกมไวเน้นเกมไวกูคอร์ส คอสหาใครวะนะไอ้เหี้ย เราไม่สนเว้ย เราไม่เลี้ยง เราเน้นแทง ทะลุช่องมาหา TOTTI และ TOTTI อุจานจุดโทษเรียบร้อยนี่เราทำแค่นี้ แล้ว TOTTI ขึ้นมาใส่สกอร์ ด้วยขวาครับผมยิงเข้าหน้าต่างไปเลย สองลูก TOTTI สองลูก ลุ้นแฮตทริกครับ เย้จับยืนหน้าแล้วปั้นง่ายจัด อย่างเฟี้ยว ตำรา TOTTI นี่คือน่าจะเป็นครั้งแรกของผมเลยนะที่ได้เล่น TOTTI ในเกม FC Mobile เปิดตำรา TOTTI เปิดตำรา TOTTI ไกลเกินไป TOTTI โมง ไม่ชนเราหน่อยอ่ะ นี่ไง นี่ไง เฮ้ยจ่ายไป TOTTI หน่อยว่ะ ป้าหน่อยแฮตทริก ตายแล้วกองหลังกูไม่อยู่ด้วย เค fake ชง fake shot มาหมดโอ้โหตอกเติกมาหมด กดทุกปุ่มที่แม่งมี เอาแล้วว่ะ TOTTI TOTTI ได้วิ่งโอ้โห TOTTI ได้วิ่ง TOTTI ได้วิ่ง fake shot กลับมาก็ได้ ดึงกลับมาก็ได้นี่ skiller โอ้โหถ้าได้ยิงนะ ถ้าได้ยิงเมื่อกี้นะเฟี้ยวเลย นานๆเราใช้ที เราใช้แบบมีประสิทธิภาพ โอเค เหมือนจะถูกเปลี่ยนออกแล้วป่ะ TOTTI ถ้าเรา เสีย ถ้าเรายิงไม่ได้เพนี้เนี่ยน่าจะจบเลยนะครับ ความฝัน TOTTI ความฝัน TOTTI แทคติกก็คือจะไม่ได้เลย ก็ไม่ได้ครับ ได้สองลูกก็เก็บไว้ให้เหลือร่างใหญ่ๆร่างเทพๆยิงบ้าง นะ <laughs> เอาเท่านี้ เอาเท่านี้ TOTTI ไหนก็เฟี้ยวอยู่นะถือว่าเข้ามาเปลี่ยนแปลง ไอ ดี ได้จริงนะครับรอดูอีกทีตอนนู่นแหละครับผม ช่วงท้ายกิจเนี่ย สะสมจิ๊กซงสะสมจิ๊กซอมานั่นแหละน่าจะช่วงท้ายกิจเลยนะน่าจะได้แบบเสริมทีมจริงจังเสริมกัปตัน นี่แหละนะ ของ ไอ ดี สายฟรีนะครับผม แต่วันนี้ TOTTI ก็ถือว่า โชว์ผลงานได้เยี่ยมนะเออยืนกองหน้าสามนัดนะ